ความทรงจำทั้งหมดที่ผมได้อยู่ร่วมกับเราผมเก็บภาพไว้ทุกอย่างเพราะผมเป็นคนชอบเก็บความทรงจำดีๆกับคนดีๆที่ผมคบ
โอ้ FC เหรอ สุดยอดเลยอ่ะปตท คนละปีเปล่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นนะปีเนี้ย
ฝากดูแลด้วยนะ
ไม่ต้องแวะโรงพยาบาลนะ
พอ
เรียบร้อยครับ
ไปเลยไปด้วย เรียนแม่งเก่งจริงเนี่ยชนะบีตอนเอฟเออะ เหลืออะไรเราเปิดที่วันเนี้ย
Of you guys also นะครับไม่ว่าสถานการณ์จะแย่ จะไม่แย่แค่ไหนในอาชีพของเราฟุตบอลก็ดีนะครับอาชีพหรืออาชีพหรือชีวิตของเราปกติก็ดีสำหรับพี่พี่อยากให้เราภูมิใจในความเป็นตัวเราให้มากที่สุด
และนี้จะเป็น นัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ความทรงจำทั้งหมดที่ผมได้อยู่ร่วมกับเราผมเก็บภาพไว้ทุกอย่าง ความทรงจำที่ผมพูดกับโค้ชโจ ผมได้เก็บความรู้สึกทุกอย่างไว้ เพราะผมเป็นคนชอบเก็บความทรงจำดีๆกับคนดีๆที่ผมคบ ผมขอขอบคุณ ไม่ลืมพวกเรา แล้วก็ขอให้เราอย่าลืมผม ขอให้ทุกคนได้ดี ขอให้ทุกคนโชคดี จำไว้ว่าพี่คนนี้ถึงจะมีหรือไม่มี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเราเดือดร้อน โทรหาพี่คนนี้ได้ตลอดเวลา ไม่ลืมพระคุณของเราครับ ที่ทำให้ทีมโคราชเราอยู่ได้ ด้วยน้ำใจและสปิริตที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ขอบคุณทุกคนโชคดี
รักนะ
ขึ้นเบาๆซาวเบาๆขึ้นซาวเพลงเดินเบาๆ ขึ้นมาเบาๆเบาๆเพลงไทยลีกเดิน เบาเบาเบา ต่อไปเป็นภาพเขาดาว เขาดาวเขาดาวก่อนนะ
ว่าเป็นแมตช์สุดท้ายครับของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกใน
พวกเราครับท่านเทวันก็บอกกับพวกเราแล้ว วันนี้มันเป็นนัดสุดท้าย
You guys, this is our last match.
ถึงมันจะไม่มีความหมายกับการที่จะอยู่ในลีกต่อไปหรือยังไง แต่สิ่งหนึ่ง
Even it
พี่อยากจะบอกคอมเมนต์ของแฟน FC ของสวาทแคทก็ฝากพี่มาถึงพวกเรา
not affect to in the league. But one thing, the message from our fans.
พี่โต เราเหนื่อยกันมาทั้งปีอ่ะขอ3แต้มกลับไปฝากเขาด้วย
You guys be tired all the years together.
นะเขาอยู่กับเราแพ้ชนะเขาก็อยู่เคียงข้างเรา เขาดูเราอยู่ที่บ้าน
Our fans just need 3 points, go back to Korat.
เขาตามเรามาที่นี่ เพื่อตัวเราศักดิ์ศรีเราและเพื่อแฟนของเราทุกคน
Pay for yourself, for our fans, for everyone.
ขอให้โชคดี ครับ
Come on.
ขอเชิญทุกท่านยืนตรงทำความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
พระภูมิบาล
เอาลงอีกเอาลงอีกเรียบร้อยครับ
พวกเราครับ ด้านหลังได้ยินเสียงไหม วันนี้ถึงมันจะไม่มีความหมายในลีก แต่มันมีค่า มันมีความหมายสำหรับพวกเราทุกคน เรามาบันทึกประวัติศาสตร์ความทรงจำกับอนาคตของพวกเรานะ อย่าเล่นนะเว้ยเอาจริงเอาจริงเอาจริง
ไปเอาให้ได้ไป
1 2 3
คนขยันอย่างคุณ
<laughs>
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
เรามาเชียร์ ผู้เล่นหมายเลข 21 ณัฐวุฒิเจริญบุตร ผู้เล่นหมายเลข 32 ธนดลขาวสะอาด และผู้เล่นหมายเลข 56 คาร์ลอส ลีมาออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 10 กาเบรสัน เฟอร์นันเดส ผู้เล่นหมายเลข 11 สยามแย้ม และผู้เล่นหมายเลข 30 ณัฐนันท์ เบี้ยสำริดลงเล่นแทน จบ 90 นาทีเมืองทองยูไนเต็ดชนะ Nakhonratchasimama Mazda เอฟซี 2-0 ปรบมือให้กับกองเชียร์นครราชสีมานะครับนักฟุตบอลและก็เจ้าหน้าที่ทีมนะครับ ชนะเลิศนะครับขอบคุณครับ
Nakhonratchasima เอฟซี โอเล โคราชเอฟซี สวาทแคทเราต้องแชมป์ให้ได้ โคราช เรามาเพื่อคว้าชัย รวมพลังเพื่อจะเดินก้าวไปมาเชียร์มาเชียร์โคราชเอฟซีโอเล โคราชเอฟซี
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ ของแท้แมวเก้าชีวิตกลับมาพี่ชิดและแก่เจอฉันแน่ โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้
เราอาจจะยังไม่ดีพอ แต่ในฤดูกาลหน้า เดี๋ยวท่านเทวันจะมาพูดกับพวกเรา
ฮัลโหล ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณนะสำหรับแฟนบอลทุกคน ที่ติดตามทีมไปตลอดไปไหนก็เห็นหน้าพวกเรานะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับก็บอกได้ครับเราไม่ท้อ นะครับปีนี้ไม่ได้ปีหน้าเอาใหม่ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งครับ จะมาขอบคุณพวกเราเชิญโค้ชโจครับ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ5 ปีที่ผมอยู่ที่นี่ที่โค้ชโจอยู่ที่นี่ นะครับ ผมมีความสุขมากนะครับแล้วก็ ขอโทษนะครับใน5 ปีถ้าทำผลงานในช่วงไหนที่มันไม่ดีแต่ว่าทุกคนผู้บริหารสตาฟโค้ชทุกคนนักฟุตบอลทุกคนตั้งใจทำมันจริงๆนะครับแต่ฟุตบอลมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนในวันนี้ก็คือว่า ผมเลือกนะครับที่จะเดินออกจากบ้านหลังนี้ซึ่ง ผมไม่ได้ทิ้งทีมไปไหนนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าใน 5 ปีที่ผมอยู่ผมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ด้วยอาชีพของผม แล้วผมอยากเดินออกไปหาความท้าทายใหม่ๆนะครับ ผมไม่ใช้คำว่าลาก่อน แต่ผมจะใช้คำว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันใหม่
ครับ พี่น้องเราครับ ทุกอย่างบนกีฬาอาชีพย่อมมีการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งเดียวที่เปลี่ยนเราไม่ได้คือเป้าหมายกับความมุ่งมั่นของพวกเราครับ เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน ให้มันรู้เลยว่าทีมสวาทแคทของคนโคราชจะไม่ยอมแพ้ใคร ขอบคุณพี่น้อง พวกเราทุกคนครับนักกีฬาขอบคุณครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ รักทุกคนครับปีหน้า เรามาสู้ด้วยกัน
1 2 3ขอบคุณครับ